สวัสดีครับวันนี้เรามาเฮ็ดน้ำลำไยกันเด้อครับเด้อต้มน้ำครับน้ำลำไยครับ นี่ฮะต้มเขาใส่ใบเตยน้ำเด้อครับเด้อนี่ใส่ใบเตยน้ำครับ ใส่ใบเตยใส่ เครื่องนี่ก็มีน้ำมีน้ำตาลนี่ครับ นี่ครับครับน้ำตาลน้ำตาล ทรายแดงครับพี่น้องนี่ แล้วก็น้ำตาลนี่ครับ ใส่ขาวน้ำครับพี่น้องใส่สองอย่างครับพี่น้อง ครับนี่นี่ครับ ลำไยอบกรอบนะครับ นี่กำลังต้มน้ำใบเตยนะครับเด้อนี่ ต้มน้ำใบเตยครับ เฮ็ดกินเองครับพี่น้อง เฮ็ดกินเองได้หลายครับพี่น้อง ซื้อกินไม่ได้หน่อยครับ มีถ่ายคลิปยาวนะครับเดี๋ยวสามนาที รอมันเดือดนะครับรอ ให้ใบเตยมันหอมกันพี่น้องค่อย ใส่ลำไยครับ เดือดแล้วครับทุกคนเดือดแล้ว เฮ็ดกินเองไม่ต้องไม่ต้องหวานมากครับพี่น้องเอาแบบพอดีพอดีครับ หวานหลายครับ เดือดเลยเด้อครับเด้อ สีสันสวยเลยครับใบเตยมันออกครับพี่น้อง ใบเตยนี่ต้มไปพร้อมกับลำไยนะครับเดี๋ยวบ่ต้องเอาออกก็ได้ครับแล้วแต่ครับ ใครอยากต้มใครอยากเอาออกก็ได้ครับพี่น้อง โอ้ย พอดีแล้วครับ ใส่น้ำตาลทรายแดงครับสามช้อนนี่ครับแล้วก็น้ำตาลทรายขาวครับสองครับพี่น้อง พอดีเลยครับนี่ เดี๋ยวเราสีมาเริ่มใส่ลำไยด้วยครับเด้อ ใส่ลำไยเลยครับ ใส่หมดเลยไหม อ่า เทลงไปเลยครับพี่น้อง ใส่ให้หมดเลยครับ นี่ครับสีสันต้มไว้ต้มไว้ไว้สักพักหนึ่งครับพี่น้อง นี่ ลำไยอบกรอบด้วยพี่น้องเด้อ อบแห้ง สั่งเข้ามาคือกันนะครับ รอสักพักหนึ่งครับพี่น้องเนี่ย สำนีกระเซ็ตแล้วครับพี่น้องนี่ หวานชุ่มคอเลยครับใส่น้ำแข็งน้ำพี่น้องอืมสุดยอด มากินน้ำกันเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ น้ำลำไยนะครับ ทำกินเองง่ายๆครับ ไม่ต้องซื้อไผครับพี่น้อง ใบเตยครับใบเตยใส่ หลายๆหอมๆครับพี่น้องเนี่ย ประมาณ ประมาณสิบสิบใบครับพี่น้อง ต้มไว้ครับ สำนีก็เสร็จแล้วครับพี่น้อง นี่รอมันเดือดครับแป๊บหนึ่งครับให้ลำไยมันอันนี้ก่อนครับ สวัสดีครับฝากเข้าเบิ่งเข้าชมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วครับสำนีแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับ